เป็นคุณแม่ค่ะถามมาบอกว่าตอนนี้เห็นข่าวนะคะเอ่อมีเรื่องของการข่มขืนเนี่ยเยอะโดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเราต้องไปพบรักกับผู้ชายอีกคนนึงมันจะมีข่าวว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยข่มขืนลูกอย่างวันนี้ก็มีเหมือนกันแบบนี้เนี่ยตัวของคุณแม่คนนี้ซึ่งดิฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวและกำลังมีความรักก็รักทั้งแฟนแหละแต่ว่าก็รักลูกมาก จะทำยังไงให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันปลอดภัย
ไม่เปิดโอกาสให้มันเกิดความเสี่ยงค่ะ
อืม
แล้วก็ จริงๆแล้วถ้าเกิดผู้ชายเขาทำให้เรามั่นใจแล้วเขาเป็นคนที่ดีพออ่ะแม่ไม่น่าจะต้องกังวลเรื่องนี้แต่ว่าก็ไม่ต้องไว้ใจมากเพราะผู้ชายก็คือผู้ชาย
อืม
บางทีมันมีเรื่องของฮอร์โมนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องสอนลูกสาวเสมอว่าอ่ะ เราก็ยังต้องมีความเขาเรียกว่าในพื้นที่ส่วนตัวของเราอ่ะ ลงชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะเพิ่มความเสี่ยงเพิ่มโอกาสเนี่ยสมมติถ้าเกิดว่าสมมติอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยก็ไม่ต้องใส่เดินแบบสบายมากว่า
อืม
ยังไงพ่อเลี้ยงก็คือผู้ชายอีกคนหนึ่งคิดว่าไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย นะคะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรจะแต่งตัวแบบตามสบายใจฉันในบ้านที่มันมีผู้ชายอีกคนหนึ่งอยู่เขาก็ไม่ใช่พ่อเราถึงขนาดเป็นพ่ออ่ะสมัยนี้ก็ยังมีข่าวเลยเนาะ
ค่ะ
ว่าก็สามารถข่มขืนลูกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือต้องสอนลูกรวมถึงตัวเองว่า
อืม
ไม่เปิดโอกาสให้เกิดความเสี่ยง
ค่ะ
ไม่ตั้งแต่ในเรื่องของการกระตุ้นทางสายตาหรือว่าโอกาสที่ ลูกสาวหรือว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยมีโอกาสจะได้อยู่กันสองต่อสองอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องไม่ปล่อยให้เกิดโอกาสแบบนั้นนะคะก็เรียกว่าป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆก็จะช่วยได้นะ
ค่ะ อืมอืม
อันที่สำคัญเนี่ย ผู้ชายที่ดีอ่ะเขาจะไม่ข่มขืนลูกสาวเรานะคุณแม่เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เวลาในการศึกษาดูนิสัยใจคอจิตใจอะไรต่างๆยังไม่ต้องรีบเอาเข้ามาอยู่บ้านเราหรอก
อืม
แล้วก็อย่าไปปล่อยให้เขามารับส่งลูกสาวอะไรเงี้ยถ้าลูกสาวแบบ
อืม
เป็นวัยที่เขาเรียกว่าเป็นสาวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องสนิทชิดเชื้อ จนเกินพอดีนะ
ค่ะ
รักคืออะไร